สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสร้อยคอลายดิสโก้นะคะ ตั้งแต่น้ำหนักทองครึ่งสลึงนะคะ จนถึงน้ำหนักทองสองสลึงเลยค่ะ ความยาวที่นำมาให้ชมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นความยาว สิบหก นิ้วนะคะ สังเกตเห็นว่าถ้าเป็นเส้นครึ่งสลึงนะคะ ก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะคะ เวลาใส่ออกมาก็ประมาณนี้เลยค่ะเส้นนี้ค่อนข้างทนทานเลยนะคะ ใส่นอนใส่ติดตัวได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นสร้อยคอหนึ่งสลึงนะคะ ลายดิสโก้เช่นเดียวกันค่ะ อาชีพไหนๆก็ใส่ได้นะคะ ลายนี้ทนทานมากค่ะ ใส่อาบน้ำใส่นอนใส่ออกไปข้างนอกใส่ทำงานได้ตลอดเลยค่ะ ลายนี้ แบบสุดท้ายนะคะ เป็นลายเดียวกันนะคะ ดิสโก้สองสลึงค่ะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าน้ำหนักทองจะมากกว่า น้ำหนักเส้นอื่นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจออมทองนะคะ เปิดออมเริ่มต้นแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักมาที่ Line แอทวิริยะสองพันสอง เลยนะคะ